อัญญาอัญญาเอาขานั่งดีๆได้ไหมคะ นั่งดีๆได้ไหมคะ
นั่งดีๆหน่อยลูกอัญญา
อัญญาเอาขาออกมาค่ะ
อัญญานั่งดีๆค่ะ
เฮ้ย
อัญญานั่งดีๆค่ะ
โอ้อู้
เอา Star Party ขึ้นอยู่นะครับ
อู้ อู้
ถ้าอยากส่งแล้วให้เราส่งตอนนี้นะ
อุ้ย ไม่สงสารน้องเหรอน้องตกเลยน่ะ เอาออกมาลูกจับขึ้น
ไม่
จับเถอะ จับน้องขึ้นหน่อย จับพี่เจี๊ยบขึ้นเลย
จับให้หน่อยได้ไหมคะ
จับได้ไหมคะ
จับให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เอาเหรอ
นะจับให้หน่อยสิลูก
เอาหน่อยแล้ว
นะอัญญา อัญญา please
โอ้ย โอ้โอ้โอ้
ไอวานหนูจะชิมทุกอย่างไม่ได้ลูก เป็นอะไรอะเราอะ คุณมากะลองวีวีใช่ไหมครับผมอ่านผิดไหม บอกว่าดีใจจังเราอยู่หาดใหญ่อ๋อเขาตอบมาจากพ่อพ่อมาหาดใหญ่วันที่สามสิบ
พี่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 เขาทำอะไร
ใช่
โอ้ยอย่าดึงอย่างนี้
เดี๋ยวเจอกันแต่ว่าสามสิบพฤษภานะ
จะเอา เอาเหรอ พอแล้วของหนูก็มีแล้วสร้อย
มีสร้อย สร้อยวิเวียนเวสต์วูด
ไปดูจิ้งจกให้ป้านุชได้มายัง ไปดูจิ้งจกให้ป้านุชหน่อย
อย่าแทะลูกอย่าแทะ
เดี๋ยวมาบอกป้านุชนะว่ามี
หนูจะชิมทุกอย่างไม่ได้ไอวากินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ค่ะอันนี้ไข่มุกลูก ไม่ใช่หอยมุก อายทำไม
จับไม่ได้เหรอ
น้องเสียงดังอย่างนี้
ฮะ
หืมหวงตัวเหรอ
นี่นี่นี่โจร อืม เมื่อวันน้องใส่หูฟังโชว์ แย่ไปแล้ว
จะเอาสร้อยปนุษ ชุดไทยมันเข้ากับสร้อยทองมากกว่าเนอะ
อืม
สร้อยมุกมันไม่เข้าเนอะ
อ่ะ ปิด เอาเอาปิด เอาเปิดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ระวังลูกระวังครับ
เอาปิดแล้ว
ระวังครับ
เอาปิดแล้ว เอาปิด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 
หรือทีพีเนี่ย
เอาเปิดปิด
พี่ทำลายลูก